ระเบิดเวลาไซเบอร์อาเซียน ทำไมสหรัฐถึงต้องลุยกับไทย กวาดล้างแก๊งออนไลน์เขมร เรื่องราวของอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ โดยเฉพาะเรื่องแก๊งหลอกลวงออนไลน์ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน หรือเคยได้รับผลกระทบมาบ้างเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ปัญหาเล็กๆ ระดับบุคคล หรือแค่ในประเทศอีกต่อไปแล้วนะฮะ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกที่กำลังปะทุขึ้นมาในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี่แหละครับ คือมันถูกมองว่าเป็นระเบิดเวลาไซเบอร์ ที่กำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆ เลย แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องเดาให้เหนื่อยเลยครับว่าใครเป็นเจ้าบ้านของระเบิดลูกนี้ เพราะองค์กรสหประชาชาติหรือ UN เนี่ยเขาได้ออกมาตีตราเอาไว้ชัดเจนแล้วครับว่า กัมพูชานี่แหละคือศูนย์กลางของสแกมเมอร์โลกครับ
UN ถึงกับออกมาตีตราแบบนี้เลยเหรอคะ แสดงว่าสถานการณ์มันต้องร้ายแรงมากแน่ ๆ เลย และที่ UN เขาระบุว่าเป็นศูนย์กลางเนี่ยเขามีรายละเอียดอะไรที่ชัดเจนขนาดไหนบ้างคะ
ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ UN เนี่ยเขาไม่ได้แค่บอกว่าเป็นศูนย์กลางลอยๆนะครับ แต่มาพร้อมกับรายละเอียดระดับเรียงเบอร์เลยทีเดียวคือบอกหมดเปลือกเลย ทั้งชื่อเมืองที่เป็นแหล่งกบดานชื่อแพลตฟอร์มที่ใช้ในการหลอกลวง ตัวละครที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญคือกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เชื่อมโยงไปถึงผู้นำในเขมรด้วยซ้ำครับ คือมันแสดงให้เห็นถึงโครงสร้าง และเครือข่ายที่ใหญ่โตและซับซ้อนมากๆนะครับ
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ การที่ UN ออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบละเอียดขนาดนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วอย่างนี้มันมีรายละเอียดของศูนย์ปฏิบัติการเหล่านี้อีกไหมคะว่ามันมีอะไรบ้างในกัมพูชา
มีครับ UN เขาระบุชัดเจนเลยว่ากลุ่มอาชญากรไซเบอร์ข้ามชาตินี้ ได้เปลี่ยนกัมพูชาให้กลายเป็นศูนย์กลางปฏิบัติการใหญ่ไปแล้ว มันไม่ใช่แค่การหลอกลวงเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันเป็นระบบ มีทั้งฟาร์มโกงคน คือมีคนทำงานจำนวนมาก ที่คอยหลอกลวงเหยื่อในรูปแบบต่างๆ มีศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกเหยื่อโดยเฉพาะ แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มพนันผิดกฎหมายจำนวนมาก และที่สำคัญคือมีเครือข่ายฟอกเงินคริปโตที่ซับซ้อนอีกด้วยครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่านี่คือธุรกิจอาชญากรรมที่ใหญ่โต และมีโครงสร้างที่ชัดเจนนะครับ
แล้วเมืองไหนบ้างคะที่ถูกระบุว่าเป็นศูนย์กลางเหล่านี้ในรายงานของ UN
UN เขาระบุชื่อเมืองหลักๆ โดยตรงในรายงานเลยครับ เมืองแรกก็คือสีหนุวิลครับ เมืองนี้เนี่ยแต่เดิมเคยเป็นเมืองตากอากาศที่สวยงามมีชื่อเสียงใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ย UN บอกว่าถูกแปลสภาพจากเมืองตากอากาศ กลายมาเป็นแหล่งที่ตั้งสำนักงานหลอกลวงไปซะแล้ว คือจากภาพลักษณ์ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสบายๆ กลายเป็นรังของแก๊งอาชญากรไปเลยครับ นอกจากสีหนุวิลแล้วก็ยังมีพนมเปญครับ ซึ่ง UN ชี้ว่าพนมเปญเนี่ยกลายมาเป็นจุดศูนย์กลาง ในการจัดตั้งแพลตฟอร์มคริปโต ที่ใช้ในการฟอกเงิน แสดงว่ามันเป็นเรื่องของการจัดการเงินสกปรกที่ซับซ้อนมากๆนะครับ
แล้วมีเมืองไหนที่ใกล้ชายแดนไทยบ้างไหมคะ ที่คนไทยอาจจะโดนหลอกไปทำงาน
มีครับ UN เขาระบุชัดเจนเลยว่าปอยเปตกับเกาะกงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับชายแดนไทย และเป็นที่ที่มีการหลอกคนไทยไปทำ scam chat ด้วยครับ คือคนที่ถูกหลอกไปทำงานที่นั่นก็คือคนไทยเนี่ยแหละครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบาเวตซึ่ง UN ระบุว่าเป็นจุดขนย้ายแรงงานข้ามชาติที่กลายเป็นจุดสำคัญในปฏิบัติการเหล่านี้ด้วย คือจากข้อมูลของ UN เนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนถึงขอบเขต และความรุนแรงของปัญหาที่กระทบถึงคนในภูมิภาคเราโดยตรงเลยนะครับ
ฟังดูน่าตกใจมากเลยนะคะ และจากปัญหาใหญ่ขนาดนี้ ทั้งฝั่งสหรัฐอเมริกาที่อยู่ไกลกันคนละซีกโลกเนี่ยเขามีท่าทีกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ หรือเขามองว่าเป็นเรื่องของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น
ไม่เลยครับ แม้ว่าสหรัฐจะอยู่ไกลกันข้ามมหาสมุทรแต่เขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยเลยนะครับกับปัญหาขบวนการหลอกลวงออนไลน์ข้ามชาตินี้ คือเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาเฉพาะของภูมิภาคเราอย่างเดียวนะครับ แต่เขามองว่ามันเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่มาก และเป็นภัยที่ส่งผลกระทบทั่วโลก เขาถึงกับใช้คำว่ามันกลายมาเป็นระเบิดเวลาไซเบอร์ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ซึ่งมันก็หมายความว่า ถ้าไม่รีบจัดการ มันอาจจะระเบิดและสร้างความเสียหายที่ใหญ่หลวงกว่านี้ได้อีกด้วย
แล้วสหรัฐเขาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนอย่างไรบ้างว่าจะเข้ามาช่วยจัดการปัญหานี้คะ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 นายโรเบิร์ต เอฟ โกเด็ก เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำไทย ท่านได้ประกาศจุดยืนที่ชัดเจนมาก ๆ เลย ในงานเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐที่ท็อปกอล์ฟเมกะซิตี้สมุทรปราการ ท่านทูตกล่าวอย่างไม่ปิดบังเลยนะครับว่า สหรัฐพร้อมที่จะร่วมมือกับรัฐบาลไทย ในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างจริงจัง ท่านยังย้ำด้วยนะครับว่าอาชญากรรมออนไลน์เป็นปัญหาใหญ่ของโลก ดังนั้นสหรัฐจึงพร้อมที่จะจับมือกับรัฐบาลไทย เพื่อทำให้โลกออนไลน์ปลอดภัยขึ้นสำหรับทุกคนครับ
แสดงว่าสหรัฐเขามองเห็นศักยภาพของไทยในการรับมือกับปัญหานี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ท่านทูตโกเดกย้ำชัดเจนเลยว่าสหรัฐมองไทยเป็นพันธมิตรที่มีบทบาทสำคัญในการต่อต้านเครือข่ายหลอกลวงทางไซเบอร์ และท่านยังกล่าวด้วยว่าพร้อมจะร่วมมือกับรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรอย่างเต็มที่ครับ คือการประกาศแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การพูดให้กำลังใจเฉยๆนะครับ แต่มันคือการยืนยันถึงความจริงจัง และเจตนาที่แน่วแน่ของสหรัฐ ยิ่งเมื่อพิจารณาจากข่าวที่ UN ออกมาเปิดเผยแบบไม่ไว้หน้า ว่ากัมพูชาคือสแกมเมอร์ hub ตัวจริง มันก็ยิ่งทำให้เห็นว่าเรื่องนี้สหรัฐเขาก็เอาจริงเอาจังไม่แพ้กันเลยครับ
ในเมื่อสหรัฐเขาให้ความสำคัญขนาดนี้ แล้วทางฝั่งรัฐบาลไทยเราเองล่ะคะ ได้มีท่าทีตอบรับหรือมีมาตรการอะไรออกมาแล้วบ้างไหมคะ
ทั้งฝั่งรัฐบาลไทย
โดยเฉพาะรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง รัฐบาลได้ประกาศนโยบายเร่งด่วนในการปราบปรามขบวนการหลอกลวงออนไลน์อย่างจริงจังเลยครับ คือไม่ได้แค่ตั้งรับนะครับ แต่เดินหน้าเชิงรุกเลย
มีมาตรการอะไรที่เป็นรูปธรรมออกมาแล้วบ้างคะ เพื่อจัดการกับปัญหาเหล่านี้
มีครับ มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการปราบสแกมเมอร์แห่งชาติขึ้นมาแล้ว ซึ่งศูนย์นี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับหน่วยงานสำคัญสำคัญอย่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกองทัพไทยครับ คือเป็นการบูรณาการความร่วมมือจากหลายฝ่ายเลยนะครับ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการเปิดปฏิบัติการชายแดน เพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยที่ถูกหลอกด้วยครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมีคนไทยจำนวนไม่น้อย ที่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงไปทำงานในแก๊งเหล่านี้ การมีปฏิบัติการช่วยเหลือโดยตรงเนี่ยก็เป็นการแสดงความห่วงใยและปกป้องพลเมืองของเราครับ
การที่สหรัฐมาประกาศจุดยืนชัดเจนว่าจะจับมือกับไทยอย่างเป็นทางการแบบนี้ มันยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าไทยเรากำลังก้าวเข้ามาอยู่ในแนวหน้าของสงครามไซเบอร์ครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การที่ท่านทูตสหรัฐออกมาประกาศจุดยืนชัดเจนอย่างนั้นเนี่ยมันยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยครับว่าไทยกำลังเข้าสู่แนวหน้าในสมรภูมินี้แล้ว คือเราไม่ได้อยู่แค่ในฐานะผู้รับผลกระทบอีกต่อไปนะครับ แต่เรากำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในการต่อสู้กับอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับภาพที่หลายฝ่ายเริ่มมองเห็นว่าประเทศไทยของเรากำลังเริ่มถูกจับตาในฐานะผู้นำภูมิภาค ด้านความปลอดภัยไซเบอร์หรอครับ นี่เป็นก้าวสำคัญมากๆของประเทศเราในเวทีโลกด้านความมั่นคงไซเบอร์เลยนะครับ
ฟังดูเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทยนะคะ ที่ได้รับการยอมรับในบทบาทนี้ แล้วอย่างกัมพูชาเองล่ะคะ ในฐานะที่ถูก UN ชี้เป้าชัดเจนขนาดนี้ เขามีท่าทีหรือการตอบสนองอะไรกลับมาบ้างไหมคะ
นี่แหละครับคือประเด็นที่น่าจับตามองมาก เพราะแม้ว่า UN จะได้ชี้ชื่อ ชี้แพลตฟอร์ม ชี้เมือง ชี้คน อย่างชัดเจนว่าใครเป็นใคร แต่จนถึงตอนนี้รัฐบาลของกัมพูชายังไม่มีท่าทีตอบสนองอย่างชัดเจนเลย คือพูดง่าย ๆ ว่ายังไม่มีเคลื่อนไหวที่ชัดเจนออกมาครับ
ไม่มีท่าทีตอบสนองเลยเหรอคะ และอย่างนี้ไม่มีการจับกลุ่มหรือยึดทรัพย์อะไรเลยเหรอคะ
น่าเสียดายที่แหล่งข้อมูลนี้ไม่ได้ระบุว่ามีการเคลื่อนไหวแบบนั้นครับ คือ UN ชี้ชัดขนาดนั้น แต่ก็ยังไม่มีการจับกุมรายใหญ่ และยังไม่มีการยึดทรัพย์ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญคือยังไม่มีท่าทีที่จะร่วมมือกับเวทีโลกอย่างเป็นรูปธรรมด้วยครับ คือดูเหมือนว่ายังนิ่งอยู่ แม้จะถูกเปิดโปงข้อมูลออกมาขนาดนี้แล้วนะครับ
การที่กัมพูชายังคงนิ่งเฉยอยู่แบบนี้มันจะส่งผลอะไรต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือสถานะของเขาในเวทีโลกบ้างไหมคะ
แน่นอนครับว่าการนิ่งเฉยแบบนี้มันส่งผลแน่นอน เพราะในขณะที่ไทยเริ่มเปิดเกมปราบปรามอย่างจริงจัง และสหรัฐก็ยื่นมือเข้ามาร่วมช่วยลุยกันเต็มรูปแบบ กัมพูชาที่ยังนิ่งอยู่เนี่ยก็เสี่ยงที่จะถูกโดดเดี่ยวทางการทูตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือพอไม่ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่ประชาคมโลกกำลังจับตามองอยู่เนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การเผชิญกับมาตรการหรือแรงกดดันบางอย่างในอนาคตได้ครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับพวกเขาในระยะยาวนะครับ
นอกจากเรื่องสแกมเมอร์แล้ว ท่านทูตสหรัฐยังพูดถึง ประเด็นอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ไทยสหรัฐอีกไหมคะ
มีครับ ถึงแม้ว่าข่าวใหญ่ในช่วงนั้นจะเน้นไปที่เรื่องของสแกมเมอร์ แต่ท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐก็ยังแอบส่งซิกนะครับว่าการค้าไทยสหรัฐที่เคยมีประเด็นติดขัดอยู่ตอนนี้กำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ ท่านทูตบอกว่าทั้งสองฝ่ายก็หวังว่าจะได้ข้อสรุปที่ยุติธรรมและสมดุลในเร็ววันนี้ แสดงว่ามีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง และมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมเลยครับ
แล้วในเรื่องของการค้าระหว่างสองประเทศนี้มีประเด็นอะไรที่อยู่ระหว่างการหารือและปรับจูนกันอยู่บ้างคะ
ประเด็นที่กำลังอยู่ระหว่างการหารือเนี่ยก็มีหลายเรื่องเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของภาษีนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับภาคเกษตรกรรมของเรานะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องกฎด้านเทคโนโลยีและข้อมูล ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในยุคดิจิทัลปัจจุบันนี้นะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของข้อมูลและนวัตกรรมต่างๆ และก็ยังมีเรื่องมาตรฐานแรงงานด้วยครับ คือจะเห็นได้ว่าการพูดคุยเนี่ยครอบคลุมหลายมิติเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่รวมถึงประเด็นทางสังคมและเทคโนโลยีด้วย
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงกันคือเรื่องวีซ่านักศึกษาที่จะไปเรียนต่อที่สหรัฐค่ะ ท่านทูตได้ให้กระจ่างในประเด็นนี้บ้างไหมคะ
ได้ชี้แจงครับ ท่านทูตสหรัฐยังได้พูดถึงเรื่องที่หลาย ๆ คนเนี่ยกำลังกังวลเกี่ยวกับวีซ่านักศึกษาด้วยนะครับ ท่านให้ข้อมูลว่าแม้หลักเกณฑ์การขอวีซ่าจะเข้มงวดขึ้น ภายใต้นโยบายของรัฐบาลทรัมป์ในอดีต แต่ท่านยืนยันว่าสหรัฐก็ยังเปิดรับนักศึกษาไทยครับ และยังบอกอีกว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกอย่าง